คุณรู้หรือไม่ว่าแคดเมียมคืออะไร แคดเมียมจัดเป็นธาตุโลหะชนิดหนึ่ง มีสีขาวฟ้าแวววาว ลักษณะเนื้ออ่อน ใช้ผสมกับโลหะชนิดอื่น เพื่อเพิ่มความเหนียวและทนทานต่อการสึกกร่อน แคดเมียมมักพบร่วมกับสังกะสี ตะกั่ว และทองแดง เอ๊ะ และแคดเมียมมาจากไหน แหล่งกำเนิดของแคดเมียมแบ่งเป็น2แหล่งได้แก่ จากธรรมชาติและจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ การเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคือการเกิดจากการผุพังของแร่หินในดินชนิดต่างๆ ในบริเวณนั้น หรือเกิดจากการทับถมของดินตะกอนที่ถูกพัดมาโดยกระแสน้ำหรือถูกพัดพามาโดยกระแสลม เกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เช่น จากกิจกรรมทำเหมืองโดยเฉพาะเหมืองสังกะสี ตะกั่ว และทองแดง จากควันบุหรี่หรือการเผาไหม้วัสดุที่มีแคดเมียมเจือปน การปนเปื้อนแคดเมียมสู่พืช เกิดจากการที่ฝนตกชะหน้าดินเต็มไปด้วยแคดเมียมไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และถูกกระแสน้ำพัดพาจากที่สูงลงที่ต่ำ ทำให้แคดเมียมเข้าไปสะสมเป็นตะกอนในแหล่งน้ำและในดิน เมื่อเรานำดินที่ปนเปื้อนมาใช้ในการเพาะปลูก ก็จะส่งผลให้แคดเมียมปนเปื้อนเข้าสู่พืชได้ นอกจากนี้การใช้ปุ๋ยเคมีที่มีองค์ประกอบของสารประกอบฟอสเฟต ก็เป็นแหล่งของแคดเมียมที่ปนเปื้อนสู่ดินและเกิดการส่งต่อไปยังพืชด้วยเช่นกัน การเข้าสู่ร่างกายของแคดเมียม แคดเมียมสามารถเข้าสู่ร่างกายได้2ทางได้แก่ การบริโภคอาหารปนเปื้อนแคดเมียมและการหายใจเอาแคดเมียมที่ปนเปื้อนในอากาศ ทางอาหารคือการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีแคดเมียมปนเปื้อนอยู่เข้าไป ซึ่งประชาชนทั่วไปจะได้รับแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายจากทางปากเป็นหลัก ทางอากาศ คือการหายใจเอาควันหรือไอระเหยที่มีแคดเมียมเข้าไป เช่น ควันจากการเผาไหม้วัสดุที่มีแคดเมียมเจือปน หรือควันบุหรี่เป็นต้น จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแคดเมียมเข้าสู่ร่างกาย เมื่อแคดเมียมเข้าสู่ร่างกาย จะถูกดูดเข้าสู่กระแสเลือด บางส่วนไปจับกับเม็ดเลือดแดง แต่ส่วนใหญ่จะสะสมอยู่ในไต และมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ถูกขับออกทางปัสสาวะ ดังนั้นคนที่ได้รับแคดเมียมในปริมาณมาก จนร่างกายไม่สามารถกำจัดออกไปได้หมด ก็จะไปสะสมอยู่ที่ไตเป็นหลัก ซึ่งแคดเมียมสามารถสะสมในร่างกายได้นาน 20-30 ปีนอกจากนี้ยังพบว่าทารกที่อยู่ในครรภ์มารดาสามารถรับแคดเมียมผ่านทางสายรกได้ หากร่างกายได้รับแคดเมียมเข้าไปจะเกิดการสะสมของแคดเมียมโดยเฉพาะที่ไต ทำให้การทำงานของไตผิดปกติ หรือไตเสื่อม จนทำให้เกิดโรคไต เมื่อไตผิดปกติ ร่างกายจะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง ทำให้กระดูกเสื่อมนำไปสู่โรคกระดูกพรุน นอกจากนี้แคดเมียมยังมีส่วนทำให้มีความเสี่ยงสูง หรือรุนแรงขึ้นของการเป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจได้ หากต้องการทราบว่าในร่างกายมีแคดเมียมอยู่หรือไม่ สามารถทำได้โดยการไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาปริมาณแคดเมียมที่ถูกขับออกมาจากร่างกาย ซึ่งองค์การอนามัยโลกกำหนดค่ามาตรฐานของการมีปริมาณแคดเมียมในปัสสาวะ ควรมีไม่เกิน 2 ไมโครกรัมต่อกรัมครีเอตินีน เกิดอะไรขึ้นกับคนลุ่มน้ำแม่ตาว รายงานผลการศึกษาว่าพบการปนเปื้อนแคดเมียมในพื้นที่รับน้ำจากห้วยแม่ตาว และแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สูงกว่าค่ามาตรฐาน ซึ่งกำหนดไว้ไม่เกิน 3 มิลลิกรัมต่อดิน 1 กิโลกรัม ซึ่งพบการปนเปื้อนตั้งแต่ 0.05 ถึง 338 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม โดยแบ่งพื้นที่ปนเปื้อนเป็น 3 ระดับได้แก่ พื้นที่ปนเปื้อนระดับสูง พบว่ามีการปนเปื้อนแคดเมียมมากกว่า 30 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม จำนวน 248 ไร่ พื้นที่การปนเปื้อนระดับปานกลางคือมากกว่า 3-30 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม จำนวน 3,566 ไร่ และพื้นที่ปนเปื้อนระดับต่ำ พบว่ามีค่าไม่เกิน 3 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม จำนวน 26,203 ไร่ หลังจากการรายงานผลการศึกษาของสถาบันอิลมี่ ได้มีหน่วยงานและสถาบันศึกษาต่างๆลงพื้นที่ เพื่อเก็บตัวอย่างดิน น้ำ และข้าวมาทำการศึกษา รวมถึงการตรวจหาแคดเมียมในร่างกายชาวบ้านที่อาศัยบริเวณที่มีการปนเปื้อนแคดเมียม สำนักงานเกษตรอำเภอแม่สอดได้เก็บตัวอย่างผลผลิตข้าวในปีพุทธศักราช 2551 และปีพุทธศักราช 2552 ที่ปลูกในพื้นที่ปนเปื้อนพบว่ามีทั้งแปลงที่ต่ำกว่าและสูงกว่ามาตรฐาน ซึ่งการตรวจแคดเมียมในข้าวจะมีมาตรฐานที่กำหนดไว้คือ ในข้าว 1 กิโลกรัมจะมีแคดเมียมได้ไม่เกิน 0.4 มิลลิกรัม โดยกำหนดพื้นที่การปนเปื้อนตามหมู่บ้านที่มีการใช้น้ำจากลำห้วยแม่ตาวในการทำนาซึ่งมีทั้งหมด 14 หมู่บ้านได้แก่ ตำบลแม่ตาวทุกหมู่บ้านได้แก่หมู่ 1 ถึงหมู่ 6 ตำบลแม่กุได้แก่หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 13 และหมู่ 14 ตำบลพระธาตุผาแดงได้แก่ หมู่ 1 หมู่ 3 และหมู่ 4 โดยในปีพุทธศักราช 2551 พบว่า ตำบลแม่ตาวมีค่าแคดเมียมเฉลี่ยสูงกว่ามาตรฐานอยู่ที่ 1.12 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ตำบลแม่กุ 0.76 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และตำบลพระธาตุผาแดง 1.34 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ในปีพุทธศักราช 2552 พบว่า ตำบลแม่ตาวมีค่าแคดเมียมเฉลี่ยสูงกว่ามาตรฐานอยู่ที่ 1.35 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ตำบลแม่กุ 0.86 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และตำบลพระธาตุผาแดง 0.91 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม การตรวจแคดเมียมในพืชผักสวนครัวและในสัตว์น้ำ ในผักชี ผักกูด กวางตุ้ง พบว่ามีปริมาณแคดเมียมสูง รองลงมาคือ มะเขือ ฟักทอง และชะอม ส่วนในสัตว์น้ำจะพบแคดเมียมในปลาไหล หอย และปลาดุก และเรายังพบว่าควันบุหรี่ก็เป็นแหล่งของแคดเมียมที่สำคัญ ดังนั้นการสูบบุหรี่จึงเป็นการเพิ่มการสะสมของแคดเมียมในร่างกาย และควันบุหรี่ยังส่งผลไปถึงคนรอบข้าง โดยการรับเอาควันบุหรี่ที่อยู่ในอากาศเข้าไปอีกด้วย การป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับแคดเมียมมากขึ้น 1. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ปลูกและผลิตในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนแคดเมียมในปริมาณสูง 2. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และการเข้าใกล้ผู้ที่กำลังสูบบุหรี่ 3. หมั่นเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำ เช่น การตรวจปริมาณแคดเมียมในปัสสาวะ และการตรวจสอบความผิดปกติของไตและกระดูก ปริมาณแคดเมียมที่ปลอดภัยต่อการบริโภค คือ 0.8 ไมโครกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เช่น หากน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัม จะสามารถรับแคดเมียมได้เท่ากับ 0.8 คูณ 50 กิโลกรัม จะได้เท่ากับ 40 ไมโครกรัมต่อวัน ระดับแคดเมียมในปัสสาวะ โรงพยาบาลแม่สอดได้ตรวจระดับแคดเมียมในปัสสาวะจากกลุ่มอาสาสมัครที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปในพื้นที่ปนเปื้อนแคดเมียม ในปีพุทธศักราช 2547 จำนวน 7,697 คน และปีพุทธศักราช 2552 จำนวน 6,748 คน การตรวจปัสสาวะในเพศชายพบว่า ในปีพุทธศักราช 2547 มีระดับแคดเมียมในปัสสาวะอยู่ในระดับที่ตรวจไม่พบถึง 4.7 ไมโครกรัมต่อกรัมครีเอตินีน และปีพุทธศักราช 2552 อยู่ในระดับที่ตรวจไม่พบถึง 4.1 ไมโครกรัมต่อกรัมครีเอตินีน การตรวจปัสสาวะในเพศหญิงพบว่า ในปีพุทธศักราช 2547 มีระดับแคดเมียมในปัสสาวะอยู่ในระดับที่ตรวจไม่พบถึง 5.3 ไมโครกรัมต่อกรัมครีเอตินีน และในปีพุทธศักราช 2552 อยู่ในระดับที่ตรวจไม่พบถึง 4.5 ไมโครกรัมต่อกรัมครีเอตินีน นอกจากนี้ยังพบว่าคนที่มีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป จะมีระดับแคดเมียมในปัสสาวะสูงกว่ากลุ่มอายุอื่น และนอกจากการศึกษาของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาดัชนีประเมินภาระโรคและสุขภาพประชากรไทย กระทรวงสาธารณสุขพบว่าในผู้ป่วยโรคไตที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ในพื้นที่ปนเปื้อนแคดเมียมจำนวน 100 คน เป็นโรคไตจากการได้รับแคดเมียม 53 คน เมื่อเรารู้แล้วว่าแคดเมียมมีพิษต่อร่างกาย แล้วเราจะร่วมช่วยกันจัดการปัญหานี้ได้อย่างไร เราควรช่วยกันสร้างระบบของสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยการทำให้เรามีความปลอดภัยจากแคดเมียม เพื่อสุขภาพที่ดีและการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย และอนาคตที่ดีของลูกหลานของเรา เพราะมันเป็นบ้านของเรา หากเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเรา
Audio Jungle. Audio Jungle.